สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหอมนะคะ ช่อง Hom The Sun นะคะ วันนี้หอมก็จะมาแนะนำตัวให้พี่ๆทุกคนได้รู้จักหอมกันมากขึ้นนะคะ ชื่อเล่นชื่อหอมนะคะ ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงบัวหอมนามแสงนะคะ อันนี้เป็นชื่อสมัยที่หอมเรียนอยู่ที่ไทยนะคะ ก็จะมาแนะนำตัวให้แบบว่าเออทำไมหอมถึงอยู่ที่ไหน ตอนนี้หอมอยู่ที่ไหน แล้วก็ทำไมถึงพูดไทยชัดนะคะ หอมก็เป็นคนเชียงตุงนะคะ หอมเกิดที่เชียงตุงนะคะ แล้วก็แม่ก็ส่งหอมไปอยู่ที่ท่าขี้เหล็กตอนหอมได้อายุสิบขวบนะคะ ไปอยู่ที่แม่สายค่ะ หอมก็ได้ไปเรียนที่โรงเรียนเวียงพานคำนะคะ ก็คือใกล้กับบ้านนั่นเองนะคะ ก็ได้เรียนที่ไทยแล้วก็ พออายุเยอะขึ้นก็ย้ายกลับมาอยู่ที่ฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะ มาอยู่ที่ท่าขี้เหล็กจนโตจนถึงปัจจุบันนะคะ หอมมาอยู่ท่าขี้เหล็กจนถึงปัจจุบันก็ก็ตอนนี้ก็ย้ายกลับมาเชียงตุงได้ ประมาณเดือนนึงนะคะ หอมก็เพิ่งกลับมาได้เดือนนึงนะคะ ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับทางเชียงตุงสักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะคลอดที่นี่เกิดที่นี่แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นี่นั่นเองนะคะ ไปโตที่ไทยก็เลย ไม่ได้คุ้นชินกับเมืองเรานั่นเองนะคะทำไมถึงตัดสินใจทำ YouTube นะคะ หอมตอนหอมกลับมาเนาะหอมได้เห็นบรรยากาศบ้านเมืองเราคือวิวดีแล้วก็ ตอนหอมไปอยู่ที่ไทยนะคะ ก็จะมีพี่ๆไทยนะคะ แบบเห็นหอมพูดภาษาไทยใหญ่ใช่ไหมคะ พี่ๆรุ่นพี่ที่เมืองไทยก็จะถามว่าเออทำไมสอนพี่พูดบ้างสิน้องหอมพูดภาษาไทยใหญ่แล้วดูน่าฟังจังเมืองน้องหอมเป็นแบบไหนใช่ไหมพี่ๆก็จะถามหอมเนาะ เมืองน้องหอมเป็นแบบไหนบ้าง พี่ก็อยากไปเชียงตุงจัง เชียงตุงมีอะไรบ้างของกินมีแบบไหนบ้าง พี่ๆไทยก็คือ พี่ๆที่เมืองไทยอ่ะจะสนใจวัฒนธรรมของไทยใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะถามหอมบ่อยมากถามทุกวันเลยค่ะ หอมก็เลยตัดสินใจทำ YouTube นั่นเองนะคะ ก็จะได้ให้พี่ๆที่ไทยได้เห็นวัฒนธรรมของเมืองเราด้วย แล้วก็บ้านเมืองของหอมเราอยู่อยู่กันยังไงนะคะ กินแบบไหนก็คือต่างกับที่ไทยมากนะคะ หอมก็โตที่ไทยนะคะ แต่ก็ยังไม่ลืมบ้านเกิดของตัวเองนะคะทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่ เพราะว่าอยู่ที่ไทยจน ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็ช่วงโควิดด้วยนะไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรก็เลยกลับมาเปิดร้านที่เชียงตุงนะคะ หอมก็ เปิดร้านขายชุดนอนนะคะ ชุดนอนน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ที่นี่ก็ก็ไม่ค่อยมีนะคะ ร้านชุดนอนก็ใครที่อยู่เชียงตุงก็ มาอุดหนุนได้นะคะ ตอนนี้นี่หอมอายุยี่สิบแล้วนะคะ ก็คือไปอยู่ที่ไทยสิบกว่าปีสิบปีนะคะ โตที่ไทยไม่ค่อยมีโอกาสได้กลับมาที่เชียงตุงค่ะ ปีหนึ่งจะกลับมาแค่ครั้งหนึ่งนะคะ มาเที่ยวเทศกาลแบบสงกรานต์ สงกรานต์ก็ไม่ค่อยได้กลับนะคะ ออกพรรษาเข้าพรรษาปีละสองครั้งค่ะ ก็คือกลับมาทำบุญเนาะ ไทยใหญ่เราจะมีแบบว่าประเพณี ต่อให้ไปทำงานไกลแค่ไหนหรือถ้าจำเป็นอะออกพรรษาหรือเข้าพรรษาก็จะกลับบ้านกลับเมืองนะคะ กลับบ้านกลับเมืองพอออกพรรษาเข้าพรรษาเสร็จแล้วก็จะกลับไปทำงานต่อนะคะ ซึ่งหอมก็ทำงานอยู่ท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำก็เลยกลับมาเปิดร้านเป็นของตัวเองนะคะ ก็ตัดสินใจทำ You Tube เพื่อให้พี่ๆทุกคนได้เห็นวัฒนธรรมของเมืองเรา แล้วก็บ้านเมืองเราของกินเมืองเรานะคะ ก็จะมีคลิปแบบเออทำของกินไทยใหญ่อะไรอย่างนี้ หอมก็ไม่ค่อย เพราะว่าไม่ได้โตที่นี่มั้งคะ แต่ก็ยังจำรสชาติอาหารเมืองเราได้อยู่นะคะ ก็ไม่ค่อยได้กินสักเท่าไหร่เนาะ ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ติดตามหอมด้วยนะคะ หอมก็อยากแนะนำให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าเออบ้านเมืองเราก็น่าสนใจนะคะ มีแบบของกินแบบนู้นแบบนี้นะคะ ก็คือซึ่งที่ไทยอ่ะไม่มีนะคะ ก็ก็เหมือนเราไง คือแบบหอมก็สนใจของกินที่ไทยนะคะ บางยังมีเยอะเลยค่ะที่หอมยังไม่เคยกินนะคะ ไปอยู่ไทยไปได้ถึงเชียงรายเชียงใหม่นะคะ แต่ก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังไม่ได้กินนะคะ อาหารไทย ซึ่งหอมก็เชื่อนะคะว่าพี่ๆทุกคน พี่ๆ เอฟ ซี คนไทยทุกคนต้องอยากลองชิมอาหารพื้นบ้านของไทยใหญ่นะคะ แล้วก็หอมจะมีแบบว่าป้าของหอมเนี่ยจะเป็นเป็นพม่านะคะ เขาแบบเขาแบบว่าจะทำอาหารพม่าตลอดอ่ะ เดี๋ยวไว้หอมจะมาทำคลิปทำอาหารพม่าให้พี่ๆได้กินกันนะคะ อาหารพม่าก็คืออร่อยนะคะ อร่อย จะน้ำมันจะเยอะนิดนึงเนาะ แล้วก็จะมีอาหารไทยใหญ่แบบไทยใหญ่แบบจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้หอมก็ได้มาอยู่กลับมาอยู่เชียงตุงนะคะ ก็กลับมาได้เดือนนึงแล้วนะคะ ตอนนี้หอมก็เปิดร้านอยู่ที่กลางใจเมืองเชียงตุงนะคะ ใครที่มาก็มาเที่ยวได้ ก็แม่ก็จะอยู่อีกบ้านนึงนะคะ หอมไม่ได้กลับมาอยู่บ้านกับแม่เนาะ แม่ก็จะอยู่บ้านบ้านของหอมนะคะ ตอนนี้หอมก็คือเปิดร้านเสื้อผ้าก็คือเช่าร้านไว้นะคะ เป็นตึก เป็นเหมือนบ้านนะคะ เป็นบ้านสองชั้นเนาะ ข้างบนก็จะมีห้องนอน ห้องนอนเหมือนบ้านเนาะ ข้างบนก็นอน ข้างล่างหอมก็เปิดร้าน ก็หอมก็นอนที่ร้านเลยนะคะ เพราะว่าไม่สะดวกที่จะกลับบ้านนะคะ ก็สองสามวันก็ไปหาแม่ทีอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไว้คลิปหน้าหอมจะพาไปที่อื่น หรือจะพาไปที่ไหนก็อยากให้พี่ๆทุกคนได้ติดตามช่องของหอมด้วยนะคะ หน้าหอมจะพาไปกินอะไรนั้นต้องตามไปชมนะคะ ก็ฝากติดตามเพจ เพจกับกลุ่มหอมด้วยนะคะ ลิงก์ ลิงก์เพจกับลิงก์กลุ่มหอมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็เอ่อฝากติดตาม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้หอมด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ